เราต้องดีกันก่อนเราต้องดีกันก่อน เดี๋ยวเราเราเราคืนดีกัน
ไม่
เร็ว <laughs> ทุกคนทุกคนผมจะง้อผมจะง้อคุณดาวที่บอยทีเจนะครับ
ไม่
ง้อนะหายงอนนะหายงอนนะ
ไม่ ฉันไม่
นะหายงอนนะ
ฉันไม่งอนเธอ เอ้ยไม่ใช่
หายงอนนะ เราไม่ได้ตั้งใจ
ฉันไม่ฉันไม่หายงอนเธอ
เราไม่ได้ตั้งใจดีกันดีกัน <laughs> มีคนบอกว่างอนนานมาก เออหายงอนได้แล้วหายงอนได้แล้ว
เฮ้ยไม่ เฮ้ยไม่ไม่ วันนี้ผมวันนี้หายงอนพี่เบนดีกว่า
เออหายงอนดีกันดีกัน โอเคครับดีกันแล้วนะครับทุกคน
โอเคครับ ทุกคนครับวันนี้
ผม
April Fool Day นะครับ
เฮ้ย มันเลยมาแล้วมันเลยเที่ยงคืนมาแล้ว
ไม่ไม่ครับผมนับถอยหลังครับ
ตอนนี้